สนับสนุนรายการโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดมิตรกมลคอนกรีตและตลาดมิตรกมลหนองปือบริหารงานโดยเสียหน่องประมวลทองใบโทร 038 734 145 สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ทีมงานขอได้ไว้รับสันติภาพจัดให้อยู่ภายในซอยเฉลิมพระเกียรติ 16 หรือใกล้เคียงกับเอ็กไซต์ถนนพัทยาสาย 3 นะครับซึ่งจุดนี้นะครับทางทีมงานเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับว่าได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับเกี่ยวกับการถมที่เพื่อก่อสร้างคอนโดนะครับเดี๋ยวความเดือดร้อนนั้นเป็นอย่างไรติดตามชม พร้อมๆกัน ภายในซอยเฉลิมพระเกียรติ 16 ใกล้เคียงลานจอดรถเอ็กไซต์เก่าถนนพัทยาสาย 3 ทีมงานสันติภาพได้ลงพื้นที่ร่วมกับสมาชิกสภาเมืองพัทยาเขต 3 ประกอบไปด้วยนายณรงค์ผลลูกอินนางณัฐยาสุทธิธรรมรงสวัสดิ์และเจ้าหน้าที่จากศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาเรื่องราวร้องทุกข์เมืองพัทยาหรือสอท.เพื่อตรวจสอบปัญหาร้องเรียนของชาวบ้านกรณีมีการปล่อยน้ำทิ้งของโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมและถมที่ปิดขวางทางน้ำจนเป็นเหตุให้น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนจากการลงพื้นที่เราพบว่ามีการถมที่เพื่อก่อสร้างคอนโดมิเนียมหรูซึ่งก่อสร้างไปแล้วกว่า 70% ดินจากการถมที่ได้ปิดขวางทางน้ำไหลที่จะระบายลงท่อระบายน้ำของเมืองพัทยาโดยมีบ้านเรือนของประชาชนอยู่ติดกับโครงการก่อสร้างเมื่อมีฝนตกหรือน้ำทิ้งจากโครงการไหลมารวมตัวกันน้ำก็ไม่มีทางไปจึงไหลไปรวมตัวกันในแอ่งข้างกำแพงบ้านของประชาชนจากนั้นก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือน
ก็พวกน้ำฝนตกมาทีไรน้ำก็จะท่วมมากทุกทีนะครับก็
เดี๋ยวนะจากเดิมเนี่ยบ้านเราไม่เคยน้ำแล้ว
ไม่เคยท่วมครับไม่เคยท่วม
ด้านหลังบ้านเรานี่คือเป็นพื้นที่โล่ง
พื้นที่โล่งครับ
แล้วหลังจากมีการก่อสร้างคอนโด
แต่พอ หลังจากจะมาก่อสร้างคอนโดเนี่ยฮะเขามาเซาะร่องติดกับกำแพงบ้าน พอเซาะร่องติดกับกำแพงบ้านฝนตกลงมาปุ๊บมันก็จะท่วมทุกครั้ง ท่วมทุกครั้งเลยที่ฝนตก แล้วก็คอนโดเก่าก็แบบว่าไม่ได้ฝังท่ออะไรไว้ให้เลยอะไรเงี้ยพอฝนตกมามันก็จะท่วมตลอด
ก็คือขวางทางน้ำน้ำก็กลายเป็นแอ่งไม่รู้จะไปไหนก็
ครับครับครับ
มันก็ไหล
ก็ไหลเข้าบ้านตลอด
ย้อนเข้าบ้าน ในพื้นที่สูงไหมครับ
ก็ ประมาณเข่าอะฮะ
เคยไปร้องทุกข์ไหมครับ
ก็เคยบอกแต่ประธานชุมชนนะ ประธานชุมชนเขาก็บอกเขาแจ้งให้แต่ว่าทางเมืองเขาก็มาดูแต่ว่าเขาก็บอกไปแล้วให้ทางคอนโดได้แก้ไขแต่ทางคอนโดก็ไม่ค่อยแก้ไขให้ทำเฉยตลอด
มันจะอยู่
น้ำฝนที่มันไหลลงมานะครับ
ไหลมาจากคอนโด เขาก็ไม่มีที่ไปเหมือนกัน
แล้วมันก็จะมีแบบน้ำเสียที่จากคอนโดจากไอ้แฟลตนั่นนะลงมาบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย ครับช่วงกลางคืนอะไรเงี้ย ก็เราก็อยากให้แก้ไขให้เราว่ามีทางน้ำมาทิ้งอะไรเงี้ยไม่ให้เข้าบ้านเราอะไรเงี้ย
เอาเป็นว่ายังไงก็ได้อย่าให้น้ำท่วมบ้านเราก็พอเอาให้เหมือนเดิม
ใช่ ครับครับครับผม ครับผม <chuckles> เอาให้เหมือนเดิมครับ
โอเคพี่ ทางสมาชิกสภาเมืองพัทยาจึงได้ประสานกับผู้รับเหมาของโครงการก่อสร้างมารับทราบปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านซึ่งเป็นผลกระทบมาจากการก่อสร้างนอกจากนี้ยังพบว่าทางน้ำไหลนั้นยังมีโครงการที่จะก่อสร้างคอนโดมิเนียมอีกแห่งหนึ่งด้วยมีการถมที่ขวางทางน้ำไหลเช่นกันแต่โครงการนั้นทางเมืองพัทยายังไม่อนุญาตให้ก่อสร้างซึ่งจะได้ประสานไปยังเจ้าของโครงการมารับทราบปัญหาด้วยเช่นกัน
จากสาเหตุนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับก็คือตอนนี้มันมีดินมาถมร่องน้ำธรรมชาติอยู่นะครับซึ่งเมื่อก่อนบริเวณแถวๆนี้จะเป็นร่องจะเป็นบ่อ เมื่อน้ำออกจากคอนโดมาปุ๊บมันก็จะมาลงบ่อซึ่งก็ชาวบ้านก็จะไม่เดือดร้อนนะครับแต่ตอนนี้บ่อถูกถม แล้วก็บังพื้นที่ที่จะน้ำจะไหลไปสู่บ่อพักของเมืองพัทยาไม่ใช่น้ำเสียนะครับเป็นปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่คอนโดซึ่งมีพื้นที่เยอะถูกต้องไหมครับมัน ไหลออกมาเพราะว่าคอนโดเขาต้องถมพื้นที่เขาให้สูงขึ้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เบื้องต้นนะครับจากกำแพงที่เห็นเนี่ยนะครับมันจะมีร่องน้ำที่คอนโดเขาขุดไว้อยู่แล้วนะครับเราก็จะลากต่อขุดต่อไปจนถึงบ่อพักของเมืองพัทยาตรงนั้น ทำได้เลยครับโดยใช้เจ้าหน้าที่ของเมืองพัทยาเพราะนั้นเบื้องต้นในการที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในช่วงฝนยังมีฝนอยู่นี่นะครับเราก็จะดำเนินการอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับคือขุดร่องให้ไปหาบ่อพักธรรมชาติของเมืองพัทยาก่อนบ่อพักของเมืองพัทยาก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับซึ่งหลังจากนี้พอไม่มีฝนเนี่ยเราก็มาดำเนินการกันต่อว่าจะดำเนินจากถาวรยังไงใช่ครับถูกต้องครับ
จากเดิมนั้นทางเมืองพัทยาเตรียมส่งเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องจักรลงพื้นที่เพื่อขุดเปิดทางน้ำเดิมเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแต่ปรากฏว่าผู้รับเหมาก็ยินยอมที่จะเปิดทางน้ำไหลให้โดยใช้เครื่องจักรและคนงานของโครงการเอง
ครับสำหรับในซอยเฉลิมพระเกียรติ 16 นะครับได้รับร้องเรียนจากทางพี่นะครับ ในซอยนี้นะครับว่าคอนโดข้างหลังครับได้ปล่อยน้ำทิ้งนะครับมาเข้าบ้านหลังบ้านเขานะครับทางสำนักงานเมืองพัทยานะครับโดยสมโน้ตนะครับเราผมแล้วก็ทางพี่กายนะครับก็ได้ส่งเจ้าที่มาดูแล้วก็เข้ามาคุยกันเบื้องต้นก่อนนะครับกับทาง project site เขานะครับคือขั้นตอนแรกนะครับทาง project site เนี่ยจะดำเนินการแก้ไขก่อนนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับเป็นการเปิดร่องน้ำให้น้ำมาลงที่ท่อของทางเมืองพัทยานะครับทาง ถ้าและเวลาการแก้ไขนี่ถ้าเขาไม่ทำหรือไม่แก้ไขเนี่ยทางสมเมืองพัทยานะครับเขต3เราเนี่ยจะเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ
ภายหลังการลงพื้นที่นะครับและได้พูดคุยกันสรุปว่าหัวหน้าควบคุมงานนะครับยินดีที่จะนำรถแบ็คโฮนะครับมาขุดเป็นร่องน้ำเพื่อเป็นการระบายน้ำบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนในเบื้องต้นปัญญาวิเศษสิงห์ถ่ายภาพขอได้ไว้รับสันติภาพจัดให้